ซื้อรีมาสองแบนกะจะทำแบบนี้แหละอยากกินฉ่ำๆแบนแรกกินปกติช็อตต่อช็อตแบนสองแช่นานเกินระเบิด อดแดกอีฟุกมึงหยิบมึงหยิบถังถังเมื่อกี้มาดิถังเมออะเอ้ยไม่ใช่ถังโอ้ยดอกถังแกรน ผิดผิดหมดแล้วเนี่ยกูอะ นี่เดี๋ยวจะบอกวิธี ตัวเองเวลาแช่อย่าแช่ทั้งขวดถ้าแช่ทั้งขวดยังไงก็แตกนี่เวลาแช่นะคะเวลาแช่แช่แค่นี้เหลือไว้สักครึ่งหนึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็เยอะไปนะแต่ว่ามันก็กำลังดีเบาเพลงติสนึง เนี่ย เหลือไว้สักสามส่วนสี่ ประมาณนี้เห็นป่ะเพราะว่าอันเนี้ยข้างหลังอ่ะมันก็ไม่ได้โดนน้ำแข็งมาก เวลาพิงหาอะไรเขาเรียกนะหาภาชนะที่ที่มันแช่แล้วอ่ะ แล้วมันเหลือสักสามส่วนสี่ยังไงก็ไม่แตกแน่นอนค่ะลองไปทำดูใหม่นะคะบ๊ายบาย